นี่มาดู มาถูกวันเลยวันนี้ดูดิดูยอดดิ ปาด
โอ้โหสวยอะ
สวยมาก อุ้ยสะอ่อนน้ำกันบ่พี่น้อง นี่แหละนะอยู่บ้านนอก บ้านนอกคอกกรุง ก็ยังบ่มีเงินก็ยังพอมีหยังให้กินอยู่เด้อข้าวปลาข้าวดุงก็ได้ ให้แต่ขยัน นี่ยังสวยอ่ะ ยอดโอ้ย น้ำคักมาโลโคตรโคดูยอดดิ สวยมากดูยอดนี้ดิ เด็ดหน่อย
เด็ดเลย
เดี๋ยว จะให้ทุกคนดูเด้อ ดูยอดนี้ดิ แบบอวมากเลย อวเลยอวเลย ทุกคนดูยอด
มียอดหนึ่งไง
เห็นแล้วเดี๋ยวจะให้ทุกคนดูก่อน สวยมากดูยอดดิ น่ากินอ่ะ ถ่ายรูปให้ด้วยดิ ไม่เสียแรงที่ตามหาทุกคน นี่ ผักหวานที่สาวสุตามหาดู ข้างบนน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวสาวสุพา จะพาทุกคนดู นี่ ดูยอดสิ นู่นข้างบนน่ะ ยอดเต็มเลย มีแต่ผักหวานเลยอ่ะ โอ้ยเดี๋ยวสาวสุขอเก็บก่อนนะ เก็บก่อนเก็บก่อนดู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 กำลังรัดเลยกำลังปงอ่ะ กำลังสวยๆเลยอ่ะ เดี๋ยวเก็บก่อนเก็บก่อน ยอด เนี่ยทุกปีสาวสุจะได้เก็บต้นนี้นะเยอะมาก ก็ ไม่เสียแรงที่ตามหา อุ๊ยอุ้ยหนาม น้ำก็ลาย เก็บแต่ยอดใหญ่ใหญ่ๆหน่อย โอ้ดูต้นนี้ ดู ปาด เฮ้ย มันซ้อนคัก อุ้ยดูรัดเต็มเลยอ่ะ ปาด ดู นี่ อุ้ยดูรัดดิ
มีสามต้นต้นเล็ก
อุ้ย อุ้ยอุ้ยมามามาเก็บน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ระวัง
ไปเก็บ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  โชคดีมากเลยวันนี้มาถูกวัน
มันก็เยอะนะ
คนเต็มป่าเลยแต่ไม่รู้เขามาหาอะไรกันนะ
ต้องหาผักอย่างเดียวนะ
แต่เขาเหมือนหาไม่เจอหรอหรือว่าเขามาหาอีนุนหรือเปล่า เขาไม่รู้ว่ามีผักหวาน ดีแล้ว เราต้องเอาใส่ถุงแล้วก็ใส่กระเป๋าไว้เดี๋ยวคนเห็น เดี๋ยวจะถามอ้ายได้ผักหวานจากไหน
ไม่ได้
<laughs> ไม่ได้ห่วงนะ <laughs> ไม่ได้ห่วงเก็บนะจ๊ะ สบู่เอาเลยอ่ะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งปล่อยนะ นี่ข้างล่างเลย ป้าเนี่ยใบอย่างนี้ก็เอาได้มันไม่แก่หรอก ดู โอ้ ดีต่อใจ ต้นนี้ ฮะ โอ้ยดูต้นนี้สิ กำลังรัดสวยๆเลยป้าดึงออกมาให้หน่อยดินะ ดึงแต่กิ่งมาเนี่ยดึงไม้ไผ่มาทำไมเนี่ย
ไปดึงออกจากไม้ไผ่ไม่ไม่ไผ่ออกมันก็หัก
โอ้ยดู โอ้ยทุกคนดูอันนี้ ป้าด ขอเก็บกันเด้อ อืม ป้าด นี่ทุกคนดูนี่ ยังงามอ่ะ ยัง
ต้นเล็กมันกำลังสวย
มันกำลังรัดเลยอ่ะนี่ อีกสองวันมาอีกแล้วนี่เนาะ ทุกคน นี่ทุกคนดูผักหวานยอดสวยๆทั้งนั้นเลยเนี่ย ผักหวานป่านะ
ใส่กระสอบเลย
ใส่ถุงก่อนเดี๋ยวมันเฉา ใส่ถุงแล้วก็ใส่ กระเป๋าไว้ก่อน ดูยอดสิทุกคนดู สวยๆอ่ะ เหลือใจน้ำกันบ่พี่น้อง